กราบสวัสดีคนชาวราศีตุลค่ะ หรือลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือช่องของน้ำอ้อยทารัสเลิฟนะคะ เปลี่ยนชื่อช่องแล้วมาเป็นช่องของน้ำอ้อยทารัสเลิฟนะคะ จากน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ วันนี้มาเจอเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เรามาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลนะคะ ว่าราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเช็คคลิปคลิปนี้กันนะคะ อันนี้หมอไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบไทยหรือแบบตะวันตก อันนี้ดูได้ทั้งสองแบบดูแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยแบบทั้งคณะและก็ราศีดูได้หมดเลยนะคะ ชาวราศีตุล ก็ก่อนอื่นหมอก็ขอบอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียว อะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์ไว้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีทำให้คุณจิตตกเศร้าเสียใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็ถ้าอะไรที่มันเป็นพลังงานที่ในทางลบของคุณก็ให้คุณเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเอาไปเป็น ไกด์ไลน์นำทางชีวิตล่วงหน้าให้กับคุณเปลี่ยนแปลงได้ในความรักความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ชาวราศีตุลคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้หมออ้อยได้อัพคลิปแบบนี้ให้คุณได้ดูต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยนะคะ ได้สร้างคลิปดีๆได้ชมได้ฟังแบบนี้ได้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆเช่นกันนะคะ ชาวราศีตุล ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอนะคะ คลิกเข้าไป เพิ่มเพื่อนแอดไลน์เข้ามาที่ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์หมออ้อยเอง เพิ่มเพื่อนเข้ามาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาแล้วก็มาดู ดวงส่วนตัวกับหมอนะคะ หมอก็จะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษามาไขข้อสงสัยให้ไพ่ยิปซีไขข้อสงสัยที่คุณอยากรู้นะคะ เรา แฟนจะมีมือที่สามไหม เขาจะกลับมาหาครอบครัวไหม หรือ เขาจะ กลับมาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เราเหมือนเดิมหรือเปล่านะ คนที่ไม่ชัดเจน คนที่ยังโสด หรือคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีคู่แล้ว ก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยได้เลยนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภได้หมดเลยนะคะ อาจจะกู้เงินผ่านไหม สินเชื่อจะผ่านอนุมัติไหม หรือจะขายบ้านขายที่ขายรถอะไรยังไงแบบไหน ขอคำปรึกษากับหมออ้อยได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคำทำนายเลยนะคะ ชาวราศีตุล อะไรที่มันเป็นพลังงานของคุณก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้ มันจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นที่ตรงกับพลังงานของคุณ หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ หรือถ้ามันเป็นพลังงานที่มันไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นพลังงานที่ตรงกับคนคนอื่นก็ได้ของชาวราศีตุลนะคะ มาค่ะเรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วคะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อันนี้จะเป็นคลิปเฉพาะความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเรื่องการเงินการงานหมอจะอาจเป็นคลิปต่อไปนะคะ ชาวราศีตุล ขอดูความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมให้กับชาวราศีตุลค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วในช่วงนี้คะสามใบค่ะครูบาอาจารย์คะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลหน่อยค่ะ ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้นะคะ ถ้ามันไม่ตรงกับพลังงานของคนรักคุณก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ให้ไพ่สลับพลังงานกันให้คุณพินิจพิเคราะห์ว่ามันจะตรงกับพลังงานของคุณเองหรือแฟนคุณ ถ้าไม่ใช่คุณทำก็จะเป็นแฟนคุณทำนะคะ ให้ ไพ่อาจสลับสับเปลี่ยนพลังงานได้นะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล Seven of Cups หนึ่งเหรียญค่ะ Six of Cups ค่ะ เออ Ace of Cups ขออภัยค่ะ Seven of Swords The High Priestess เด็กถือเหรียญ อ่ะ ชาวราศีตุลคะหมอเห็นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณดูเหมือนว่าคุณจะมีความรักครั้งนี้แบบโรแมนติกแบบความสมหวังราบรื่นมีความสมบูรณ์แบบกันลงตัวอยู่แล้วนะคะ พวกคุณก็มีการสัญญิงสัญญากันที่จะสร้าง passion ด้วยกันสร้างความอบอุ่นด้วยกันอาจจะซื้อของขวัญให้กันนะมีการนัดแนะนัดเจอเจอกันหรือว่าอาจจะ มีคำมั่นสัญญาอะไรหลายๆอย่างร่วมกันที่อยากจะทำร่วมกันนะคะ แต่ว่าหมอเห็นว่ามันเป็น มันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณได้ มันมีช่วงช่วงหนึ่งของพลังงานที่ทำให้คุณ ถอยออกมาห่างออกมาเหมือนกับไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันมีการ มันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมอเห็นว่า มันมีการแอบทำขโมยทำในเรื่องของลึกลับซับซ้อน กระทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกันไม่เปิดเผยไม่ ไม่บอกกันให้หมดทุกๆเรื่องมันเหมือนการปิดบังกัน หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่หมอเห็นในคลิปมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลย นะเป็นความสัมพันธ์ที่อันนี้หมอขออนุญาตถ้าพูดตามบ้านก็คือเป็นเมียน้อยเมียเก็บเป็นคนไม่ชัดเจนเป็นคนลึกลับซับซ้อนเป็นคนที่ยังไม่เปิดเผยเป็นคนที่ยังให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนยังไม่ได้ นะคะ หรือคุณเองจะไป อ่า ถ้าเป็นฝ่ายชายก็จะเป็นฝ่ายชายที่ ยังให้ความชัดเจนต่อฝ่ายหญิงไม่ได้แต่ถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็อาจจะเป็นแฟนเก็บอ่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเงามืดเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยในต่อสาธารณชนไม่ได้อยู่กันแค่สองคน รู้กันแค่สองคนนะคะอันนี้จะเป็นพลังงานที่หมออ่านได้นะคะ อ่าพวกคุณยังไม่ได้ชัดเจนต่อการถามว่าคุณถอยห่างออกมาจากกันไหมคือในช่วงช่วงหนึ่งพวกคุณเคยสัญญิงสัญญาต่อกันคุณพวกคุณเคยมี passion ต่อกัน มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ต่อกันแหละคือรักกันมั่นคงแต่ในความรักที่มั่นคงของคุณมันเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนรักที่ยังให้ความ เปิดเผยกันยังไม่ได้นะคะ ค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานที่หมออ่านได้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเปิดเผยยังกันไม่ได้ยังไม่ชัดเจนอ่ามันเหมือนกับอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อ่าคนของกันและกันอาจจะมีคู่ของกันและกันอยู่แล้ว หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีคู่ของกันและกันอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้การเปิดเผยในความรักครั้งนี้มัน มันไม่ได้นะคะ มันยังให้ความชัดเจนไม่ได้ มันยังอยู่ในความลึกลับซับซ้อนเป็นรักแทรกรักซ้อนอยู่นะคะอ่าแล้วยังไงต่อไปคะชาวราศีตุลขอทราบความรู้สึกคนรักชาวราศีตุลหน่อยนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ คุณที่คุณมีประเด็นด้วยชาวราศีตุลอ่าคนรักของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ถ้าเขาบอกผ่านคลิปนี้ให้คุณทราบ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างคะขอทราบความรู้สึกคนรักชาวราศีตุลค่ะครูบาอาจารย์คะ The Fool The Star Knight of Wands ขอขยายไพ่ The Fool ค่ะ ขอ clarify ไพ่ The Fool ค่ะหนึ่งใบ อ่ะ หลุดมาแล้ว เด็กถือถ้วยนะคะ ขอขยายไพ่ The Star ค่ะ ขอ clarify The Star ค่ะ ในความรู้สึกคนรักชาวราศีตุลอยากจะบอกคนรักกลับไปอย่างไรบ้าง อยากจะบอกชาวราศีตุลอย่างไรบ้างคะ The Star ราชินีถ้วยค่ะ อ่า ขอ clarify ทุกใบเลยนะคะ ก็คืออีกใบอัศวินถือไม้ค่ะ ขอ clarify ขยายอัศวินถือไม้อีกหนึ่งใบค่ะครูบาอาจารย์คะ ในความรู้สึกคนรักชาวราศีตุล โอเค โอเคค่ะ ชาวราศีตุลค่ะ ความรู้สึกนึกคิดของคนรักของคุณเขาอยากจะบอกคุณว่า ช่วงนี้เขาอยากมีอิสระนะ เขาอยากจะทำอะไรตามที่ใจเขาต้องการนะคะ อ่า เขาเป็นคนรักอิสระ เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรในสิ่งที่เขาต้องการมากกว่านะ เขาไม่อยากจะอยู่ในความควบคุม control ใน อ่า ใน ในความรักของคุณนะ อ่า คุณดูอาจจะเหมือน อ่า เป็นคนที่ control เขามากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าอาจจะ อ่า เขาจะไม่ชอบใน ในสิ่งที่ อ่า เขาเรียกอะไร ในสิ่งที่ ในบทบาทในสิ่งที่ความรักอ่ะ มัน มัน มันจะต้องอยู่ในความ อยู่ในกฎ อยู่ในระเบียบ อยู่ในกรอบในเกณฑ์ของคุณหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นอิสระ แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขาก็จะเป็นดูเหมือนว่าเขาชอบที่จะทำตัวแบบหลั่นล้าชิลๆสบายๆ ชอบแบบโสดๆ อ่า เขาอาจจะโสดด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะ อ่า เป็นคนที่ ยังไม่มีแฟนหรือห่างไกลแฟนแล้วก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนโสดๆไปเลยก็ได้นะที่หมอเห็นมันพลังงานคนโสดมันมันมันเยอะนะแต่ถ้าเป็นพลังงานที่ยังไม่ชัดเจนก็หมายความว่าคุณอาจจะเป็นอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ The Star นั้นมันเป็นคนเด่นคนดังเป็นดาวเด่นเป็นคนที่สังคมรู้จักกว้างขวางนะคะเขาอาจจะทำงานเป็นฟรีแลนซ์อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเป็น The Star ค่ะเป็นคนที่ให้การยอมรับนับหน้าถือตาเยอะสังคมกว้างนะคะเป็นพวกดาวเด่นในวงสังคมพวกพวกดารานักแสดงหรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับ พวกฟรีแลนซ์นะคะพวกที่ เป็นทำงานเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ก็ได้หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ ใหญ่โตก็ได้นะคะหรือว่าเขาจะเป็นคนที่สังคมให้การยอมรับดีให้ เป็น เป็นคนที่นับหน้าคนที่นับหน้าถือตาเยอะนะคะดาวเด่นนะคะเขาเป็นดาวเด่นเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์มีเสน่ห์จูงใจกับเพศตรงข้ามเยอะนะคะแล้วทีเนี้ยไพ่ของเด็กถือไม้นะคะที่หมอขยายมาเป็นไพ่แปดดาบ มันเป็นการที่พวกคุณ ถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาเขาบอกว่าเขาอยากจะรุกหนักหาคุณมากๆเลยคือเขารักคุณนะแต่ในสิ่งที่ ความรักของเขาที่เขามอบให้คุณเนี่ยที่เขาอยากจะ สรรสร้างให้กับคุณคือมันเป็นแปดดาบ มันเป็นอะไรที่เขายังตัดสินใจไม่ได้ค่ะมันเป็นอะไรที่เขายัง สับสนหาทางออกไม่ได้จริงๆนะแต่ในสิ่งที่ ในความคิดของเขานี่เขารักคุณนะเขาอยากจะรุกหนักหาคุณจริงๆเขาอยากจะพยายามในความรักครั้งนี้กับคุณมากๆแต่ในความพยายามในรักครั้งนี้ของเขามันเป็นแปดดาบมันเหมือนกับหาทางออกไม่ได้นะเหมือนเป็นสิ่งที่เขาทำให้เขาแบบ เนี่ยเห็นไหมดาบมันวงล้อมอยู่รอบตัวเขาล่ะไหนไหนจะมัดมือมัดเท้ามัดตาเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันหาทางออกไม่ได้มันอึดอัดมันสับสนจริงๆเลยนะคะแต่ถามว่า ในความรู้สึกของเขาอะเขารักคุณไหมเขารักคุณมากเขาเห็นคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มีบารมีสูงมีฐานะดีมีการยอมรับหน้าถือตาดี อ่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีฐานะดีมั่นคงมีการงานที่ดีนะเขาให้คุณเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงที่ number one เลยก็ได้นะคะเป็นคนที่เขาชอบเขารักเขาอยากจะมี passion กับคุณ อยากจะให้ความรู้สึกดีๆกับคุณอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วดูเหมือนว่ามันความรักครั้งนี้พวกคุณอาจจะเหมือนเพิ่งเริ่มต้นกันหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่ของเด็กถ้วยมันเหมือนกับการเริ่มต้นเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แรกเริ่มอาอาจจะเขาบอกว่ามันจะเป็นความรักที่ยังรวดเร็วเป็นความรักที่เหมือนเขาไม่คิดว่ามันมันจะเกิดขึ้นกับเขานะ อ่ากับเขาอะนะมันเป็นความรักที่ เห็นไหมปลามันโผล่มากับถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับเขาตะลึงเหมือนกับเขาแบบว่าเออมันเป็นความรักที่เพิ่งเกิดขึ้นมันเป็นความรักที่ตะลึงว่าเออเขามันเป็นความรักของเขาที่แท้จริงหรือเปล่ามันเป็นความรักที่มาหาเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขารู้สึกถูกตาต้องใจกับคุณมากๆเลยนะคะชาวราศีตุลนะคะเขารู้สึกต้องตากับคุณมากๆคุณเป็นดาวเด่นคุณเป็นคนในสังคมกว้างคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีนะคุณสามารถที่จะ เอาชนะใจเขาได้นั่นเองค่ะชาวราศีตุลนะคะนี่คือความรู้สึกของเขานะคะ อ่ะแล้วคุณล่ะคุณรู้สึกกับเขาอย่างไรบ้างนะคะขอทราบความรู้สึกของคุณหน่อยที่มีให้กับเขานะคะว่า ชาวราศีตุลนี้อยากจะบอกคนรักกลับไปอย่างไรบ้างคะกับคนคนนี้คนที่มีประเด็นด้วยคนคนนี้ นะคะ คุณอยากจะบอกอะไรยังไงกับเขาบ้างคะชาวราศีตุล ขอสามใบ เห็นไหมคะ อ่าหนึ่งดาบ เจ็ดไม้ค่ะ Seven of Wands ค่ะ Six of Wands โอเคขอขยายไพ่ Seven of Wands เจ็ดไม้ค่ะเจ็ดไม้ ว้าว ความรู้สึกของคุณที่คุณอยากจะบอกคนรักกลับไปนะชาวราศีตุลหมอเห็นว่าคุณรักเขามากเลยนะคุณพยายามแล้วก็อดทนในความรักครั้งนี้คุณอยากจะฝ่าฟันอุปสรรครักครั้งนี้ให้มันเป็นจริงให้มันผ่านไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคขวากหนามแค่ไหนคุณก็จะฝ่าฟันรักครั้งนี้ให้มันผ่านไปได้เห็นไหมคะหนึ่งดาบ คุณจะฝ่าฟันอุปสรรครักครั้งนี้ให้มันผ่านไปได้ถึงแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนมันจะขวากหนามเยอะขนาดไหนอุปสรรคมากแค่ไหนคุณจะพยายามคุณบอกเขาว่าคุณจะพยายามรักครั้งนี้ให้มันไปต่อได้ให้มันสานรักไปได้เห็นไหมคะหนึ่งถ้วยค่ะว้าว คุณจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะคะคุณจะมีความสุขความสำเร็จในสิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาเห็นไหมคะมันจะเป็น Six of Cup เออ Six of Wands เป็นหกไม้ คุณพยายามที่จะมี passion กับเขามีความสุขกับเขาคุณพยายามที่จะมอบรักความสุขความอบอุ่นครั้งนี้ให้กับเขาเต็มที่เลยทีเดียวค่ะชาวราศีตุลนี่คือความรู้สึกนึกคิดของคุณที่อยากจะบอกคนรักกลับไปแบบนั้นนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดู ในอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างคะในอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะความรักความสัมพันธ์ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ จะเป็นดวงของคุณส่วนตัวเองนะคะ แม่นกว่านี้ชัดเจนกว่านี้นะคะ จะมีรายละเอียดถี่ยิบกว่านี้ลึกกว่านี้แน่นกว่านี้นะคะคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนไลน์หมออ้อยเข้ามาได้แถบสีแดงๆนี้นะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้นะคะชาวราศีตุล อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้อัดคลิปดีๆได้ฟังแบบนี้เรื่อยๆในทุกๆเดือน คุณจะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมออ้อยเองนะคะ และก็จะเป็นการอัปเกรดดีๆให้กับชาวราศีตุลได้ มาชมมาฟังแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องนะคะ ชาวราศีตุล อนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีแนวโน้มไปยังไงบ้างคะ ขอถามครูบาอาจารย์ค่ะ The Hierophant ค่ะ The Star King เหรียญ ว้าว พลังงานดีมากๆ ขอขยายไพ่ของ The Star The Star ออกมาบอกอะไรคะ The Star ขอ Clarify ขยาย The Star ค่ะ คุณอาจจะดีลกับคนราศีกุมนะคะ คนราศีกุม ราศีพฤษภ ราศี เมถุนได้ด้วยนะคะ อ่า หรือถ้าไม่ใช่ในราศีนี้ก็อาจจะเป็นราศีอื่นๆก็ได้นะคะ โอเค อนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกถึง ในอนาคตความรักของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ย ดูเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนจะเยียวยาหัวใจตัวเอง เหมือนจะเคยผิดหวังในความรักมาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้ความคุ้มครอง เขาจะมาให้ความยุติธรรมให้กับชาวราศีตุลค่ะ ในความรักครั้งนี้คุณจะมีความสุขขึ้น คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณจะได้รับคู่โซเมทคู่ที่ดี คู่ที่เป็น คู่ที่มีฐานะมั่นคง เป็นคนดีมีความ เป็นผู้นำคน เป็นผู้จัดการ เป็นผู้ที่ให้ความ สุข ความสมบูรณ์แบบให้กับคุณเต็มเปี่ยม ให้กับคุณเต็มที่ค่ะ ชาวราศีตุล คิงเหรียญค่ะ มันคือความสุขที่แท้จริง มันเป็นความสุขที่ สมบูรณ์แบบบริบูรณ์ พรั่งพร้อมด้วยฐานะ พรั่งพร้อมด้วย การเงินการงาน ที่ดี ความรักที่ดีได้นะคะ เห็นไหมคะ Six of Swords ที่หมอขยายเป็น The Star หมอเห็นว่าในอดีตรักของคุณอาจจะเป็นรักที่คุณเคยออกห่างมาแล้ว คุณเยียวยาหัวใจตัวเองมามากพอสมควรแล้ว คุณอยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับความรัก คุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของความรักมันมีอนาคตที่ดีขึ้น มีความสุขที่ดีขึ้น มีความเพียบพร้อมที่ดีขึ้น แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้รับสิ่งที่ปรารถนา หรือคุณเคยอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้ แล้วเขาจะให้ความคุ้มครอง ให้ความยุติธรรม ให้คนดีๆอย่างคุณได้รับความสุข ความปรารถนาดี ความรักที่ดีๆบังเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ มีการเปลี่ยนแปลงที่บริบูรณ์สมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ชาวราศีตุลคะ ว้าว หมออิจฉาไปด้วยเลยค่ะ ชาวราศีตุล คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ The Hierophant ออกมาบอกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วนะคะ ขอให้บารมีของคุณในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ได้รับความสุขความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของคุณในเรื่องของความรัก การเงินการงานของคุณได้เป็นผลสำเร็จ โอเคค่ะ ชาวราศีตุลหมอก็ขอจบคลิปของการดูดวงของคุณในครั้งนี้ ก็หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆราศีแล้วก็เฉพาะราศีตุลนะคะในคลิปนี้ก็คุณจะจักรวาลโลกเปิดความสัมพันธ์ความรักให้กับคุณแล้วนะคะ ให้คุณพยายามสร้างบุญสร้างบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณแล้วนะคะ ชาวราศีตุลให้คุณได้รับพลังงานดีๆตรงนี้นะคะ ให้ได้รับผลที่ดีที่สุดนะคะเชื่อว่าคนที่ทำความดี คนที่มีบารมีสูง คนที่พยายามทำบุญเรื่อยๆ คุณจะได้รับบารมีตรงนี้ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ จากพรสวรรค์จากจักรวาลที่สรรสร้างให้คุณได้รับความสุขความดีๆแบบนี้ได้ตลอดไปนะคะ ชาวราศีตุลอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนดีๆ แบบนี้ให้ชาวราศีตุลได้ดูต่อเนื่องได้เรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นความกำลังใจให้กับหมออ้อย ได้อัดคลิปดีๆ ได้ชมได้ฟังได้อัปเกรดแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ จะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมออ้อยนั่นเองค่ะ ชาวราศีตุลใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อน ไอ ดี เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย พี โอ เค สองสามห้าห้า ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีตุลคะสำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย